อะไร
มีคนขอซื้อ8,000เอามาขายไหม
เอ็งซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อ5,000
มีเล่มเขียว แต่ทะเบียนประกันขาด มีชุดโอนด้วยนี่ ซื้อ 8,000
ใช่
เอ็งขายไหมล่ะ ตอนนี้ RC กำลังมาเด้อ เห็นในเพจเขาแต่ง RC เยอะแยะเลยเนาะ มีอยู่ คันหนึ่งเขาขาย 95,000 แต่เขาแต่งอย่างสวยเลยนะ ขาย 95,000 RC อะไรขายเป็นแสนปะนั้น 95,000 อีก 5,000 ก็100,000คนที่ไหน
คนอยู่ระยอง
นี่ อยู่อะไรนะ
คนอยู่ระยอง
อ๋อ ขาย 8,000 ว่างั้น <laughs> ขายไปได้กำไรตั้ง 3,000 ละ ถ้าเป็นน้าขายนะนี่ ขี่เวฟดีกว่า
เคลียร์ซีดีกว่า
นี่ ยังเสียดายใช่ไหม พ่อเองจะขายไหมล่ะ
แกบอกแกจะเอาไปขายก่อน
นี่ โอ้แกงตุกตุกมันทุกอ้อยนี่ไป6 โมงก็ดังกลับ6 โมงก็ดัง แล้วแต่พ่อเองถ้าขายก็ขายวะ 8,000 ได้กำไรตั้ง 3,000 ก็ขายโลด ถ้าไม่อยากขายก็เอาเก็บไว้แล้วแต่เด้อ
ก็ซื้อใหม่
เออ
ขายซื้อใหม่
เออ อ่ะแล้วแต่บอกแกด้วยว่าแล้วแต่เด้อ แล้วแต่ถ้าได้กำไรก็ขายเลยถ้าเก็บไว้ก็แล้วแต่รถมันมีเล่ม อ่ะแต่ 8,000 ขายไปเถอะ เออ
อันนี้ก็ใส่ใหม่
ฮะ
อันนี้ใส่ใหม่
อะไรนะ
อันนี้ใส่ใหม่
เออบังลมใส่ใหม่
ค่อยล้างเอาไปขายให้
บอกแกด้วยถ้าแกขายกันแล้วแต่แก ได้กำไรอยู่ 3,000 ถ้าไม่ขายก็เอาเก็บไว้แล้วแต่เด้อ ไปเดี๋ยวเจอกัน เออ เอายกล้อให้ดูหน่อยดิ
ทำไมไม่มี
เออยกล้อด้วยเอา จะคุยมาถามนะครับว่าขาย 8,000 ขายไหมฮะ กุญแจตกแล้ว พ่อจะคุยนะครับ มีคนมาซื้อรถ จากระยองนะครับเขามาทำธุระไม่เห็นเขาอยากได้ ขี่ทั้งวัน สมมติพ่อมันจะขายแหละเนาะ <laughs> รำคาญมันขี่ทั้งวันเจ้ากุย หุ่นนะหุ่นนะหุ่นนะ หุ่นนะหุ่นนะ